โบจ๋า
จิมมี่
พี่นุ่นไม่สบายเนาะไปดูพี่นุ่นสิคะ
ดูอะไรอะดูฝุ่นเล็บอยู่
เออเมื่อกี้แม่เห็นเลียให้พี่นุ่นอยู่น่ะนั่นไงอ่ะ
พี่นุ่น
เออเลียให้พี่นุ่นบ้างค่ะลูก
พี่นุ่นเป็นรอยอยู่
พี่นุ่นหูเย็นจมูกเย็นเลยไปหาคุณหมอ
พี่นุ่นหูดับโอเคเหรอ
<laughs> พี่นุ่นไม่สบายลูกโดนโดนไปหลายเข็มเลยอึนเลยลูกเอ้ย หลงมาเลยนะหลงทิศเลยนะ
นี่พี่นุ่นเอาอกไก่ฟิตได้บนที่สูงนี่
โอ้โห
นี่ไงเอากิน
เอออ๋อ
จะได้มีแรง
อ๋อเก่งเนาะ
อืม เรารักพี่ว่ะ
อืมไปล้วงมาจาก
เอาของตกไปให้กิน
มึงไปล้วงมาจากไหไหนนั่นน่ะ โบมันลายว่ะเออ
กินเขาจะได้มีแรง
โอ้ตัวนะ
สู้เหรอ
โอ้ตายแล้วเฮ้ยมีน้องที่รักกันก็อย่างเงี้ยเนาะลูกเนาะแล้วก็นินจาไปไหนล่ะลูก
ผมกำลังกินข้าวฮะจะได้มีแรงฮะ
<laughs> เอามึง
ผมก็กินอกไก่ฟิกได้
เอาโถไม่ได้มาดูแลพี่นุ่นก็เลยเหรอลูก
ฮะ ครับผมเปลี่ยนเวรยังฮะ
อ๋อโอ้ยรักกันดีเนาะ
ผมรอพี่บอฮะ
อืมแม่น้ำ
อีกแล้วก็จะไปเปลี่ยนเวรฮะผมขอกินกัน
แม่น้ำตาจะไหลเลยเนี่ยลูกรักกันขนาดเนี้ย
นะฮะ
ครับ
โอ้ย
โอ้แม่ตายตาหลับได้แล้วเขาลูกรักกันขนาดเนี้ยลูก
นะฮะ
เออ
แล้วไม่จะอยู่ทำไมอะฮะ
เออกูก็ก็ไม่อยากจะอยู่หรอกนะคำมึงถือถือไอ้ไอ้พวกโกขี้โกยขี้มึงได้กูก็ตายตาหลับละดูแล้ว
ไอ้นี่ไปเร็วเปลี่ยนเวรเร็วจะกินมั่ง อะไรไม่ว่าให้ฉันฮะ
<laughs> เอา
ผมก็จะกินแป๊บๆอย่างเงี้ย
โถให้พี่นุ่นกินก้อนนึงพี่นุ่นไปแล้วน่ะ อ่ะพี่น้องวัวไปดูพี่นุ่นลูกตามตามไปดูพี่นุ่นค่ะ
ไปดูกันฮะขอผมกินแป๊บนึงฮะ
อ่าเดี๋ยวผัดเวรกันลูกพี่นุ่นไม่สบายโอ้นางสารเนาะ
นี่
เปิดแอร์ก็เปิดประตูกูโล่งเลยค่าไฟแปดพันละมั้งเดือนนี้
นี่ไปแบบนี้
<laughs> น้องนุ่นมันหนาวมัน <laughs> เออตะตะหมุกเย็นหูเย็น
นี่เหงานี่ใส่เชี่ย นี่
อืมแก่ด้วยอะเนาะ นั่งน้ำลายยืดน้ำลายหกลูกเอ้ย